สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม จริงๆมันน่าจะเกินปีแล้ว ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่อาจหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงเมล็ดทานตะวันนะครับ เป็นของทานเล่นที่เราชอบกินกันเนี่ยว่าคนเป็นกรดไหลย้อน กินได้หรือเปล่า ปกติผมนักผมมักจะนำเอาอาหารกับค่า pH มาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันกินได้ไหมกินได้กินได้หรือเปล่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของเมล็ดทานตะวันจะอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับผม อ่า มันมีกรดใช่ไหม มันต่ำกว่าเจ็ด แต่ว่าหลังจากที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะ ห้า หก เจ็ด เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนนะกินได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าอาการกรดไหลย้อนจะกำเริบเลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าดูแค่ค่า pH อย่างเดียว บางครั้งมันก็ไม่ได้นะ คือ หกจุดห้า มันอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ แต่หลังจากที่ผมอ่านในเว็บ ต่างประเทศนะครับผม เออจริงๆแล้วค่อนข้างแปลกเนาะ เพราะว่าข้อมูลที่ผมนำมานำมาจากแหล่งอ้างอิงเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะมักนำมาจากเว็บต่างประเทศใช่ไหม คือเว็บต่างประเทศมันก็มีข้อมูลของเมล็ดทานตะวันด้วยนะ ซึ่งก็ค่อนข้างแปลกใจที่คนต่างประเทศอ่ะเขาก็กินกัน อ่า โอเค กลับมาเข้าเรื่องต่อ ในเว็บต่างประเทศเขาบอกได้บอกไว้ว่าเมล็ดทานตะวันอ่ะถือเป็นหนึ่งในอาหารที่ย่อยยากนะครับผม ย่อยยาก คนแน่นท้อง อืดท้อง ปวดท้องบ่อย ไม่ควรกินเมล็ดทานตะวันนะครับผม แล้วก็ได้เจอบทความหนึ่งที่เกี่ยวกับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนห้ามกินอะไรบ้าง ในบทความนั้นอ่ะก็ได้อ้างอิงถึงเมล็ดทานตะวันด้วยนะครับผม อืม ทำไมของย่อยยากคนเป็นกรดไหลย้อนกินไม่ได้ล่ะ ก็เรามาลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเรากินอาหารที่ย่อยยากใช่ไหม เช่นพวกไขมันสัตว์เนื้อสัตว์ที่มันเยอะๆอย่างเงี้ย หรือว่าเรากินบุฟเฟ่เนี่ย ร่างกายเราอ่ะจะหลั่งกรดออกมามากกว่าปกติ โดยอัตโนมัติเลยนะ เราคุมไม่ได้ คือร่างกายเรามันจะ มันจะพอมันรู้ว่า เฮ้ย เรามีอะไรที่มันย่อยยากในกระเพาะอ่ะ มันอยากให้เอาออกไปจากร่างกายไวๆอ่ะ มันก็จะหลั่งกรดออกมามากกว่าปกติเลย เพื่ออยากให้มันหายไป หายไปจากร่างกายเราไวๆไง แต่พอกรดแล้วเยอะใช่ไหม มันก็กลายเป็นกรดไหลย้อนนี่แหละครับผม มันก็กลายเป็นกรดไหลยังกรดไหลย้อนเรื้อรังได้ด้วย เพราะว่าพอพอเรากรดเยอะใช่ไหม มันก็ทำให้กระเพาะเราระคายเคืองหรือไม่เกิดแผลได้ แล้วถ้ามันเยอะเนี่ยก็จะขึ้นอก ก็กลายเป็นกรดไหลย้อนขึ้นอกให้เราแสบคอ เอ้ย แสบอก จุกอก ถ้ามันเยอะขึ้นอีกเนี่ยก็กลายเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอ ก็แสบคออีก ดังนั้น ในการกินเมล็ดทานตะวันเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเวลาพวกเรากินเนี่ย เรากินกันในปริมาณเท่าไหน หรือกินกันเล่นๆ คือกินกำหนึ่งเนี่ย กินกำหนึ่งนี่ถือว่ามันเยอะไหม คือปกติแล้วเวลาเรากินเมล็ดทานตะวันอ่ะ เราก็อาจจะไม่ได้กินกันแบบน้อยๆใช่ไหม เรากินแบบเคี้ยวเล่นอ่ะ เคี้ยวเล่นแบบกินไปดูซีรีส์ไปกินไปดูคลิป YouTube ไป แล้วก็กินกันเพลินนะผม ก็กินแกะกินแกะอะไรเงี้ย มันก็มัน มันดีกินมันมาก แล้วก็อาจจะกินในจำนวนที่เยอะโดยที่ไม่รู้ตัวนะผม มันก็อาจจะทำให้กรดอาการกรดไหลย้อนของเรากำเริบได้ หรือว่าไม่หายสักทีเรื้อรัง ก็ถึงแม้มันจะมีค่า pH ที่อยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ แต่ก็มันเป็นหนึ่งในอาหารที่ย่อยยากนะครับผม ดังนั้นคนเป็นกรดไหลย้อนก็ควรหลีกเลี่ยงดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ